ต่อไปมาดูเรื่องของสมบัติของรากนะครับนะสมบัติของรากมีอะไรบ้างนะครับพี่มาให้ทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะครับดูไปพร้อมกันเลยนะครับ สมบัติของรากข้อที่หนึ่งนะครับ ในกรณีที่เรา นะมีรากที่สอง นะครับของ A คูณกับรากที่สองของ A เหมือนกันเลย แบบนี้หมายความว่าตัวเลขด้านในเหมือนกัน ผลลัพธ์ที่ออกมา จะต้องตอบ A ครับ นี่คือง่ายๆเลยเนาะ มาดูตัวอย่างนิดนึง เช่นอะไรครับเช่น square root สอง คูณกับ square root สองแบบนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องเอาไปคูณกันนะฮะ ตอบเลยว่าคือสองครับ root เดียวกันรากเดียวกัน เป็นเลขเดียวกันคูณกันก็ตอบด้านในเลย square root จะหายไป นี่คือสมบัติข้อแรกง่ายๆ คุณสมบัติข้อที่สองนะครับ ข้อที่สอง ในกรณีที่เรามี square root a แล้วยกกำลังสองด้านนอกอ่า นะครับยกกำลังสองด้านนอกพี่อนุญาตให้ใช้วิธีการมองว่าเฮ้ย ราก root ที่สอง อ่ารากที่สองกับกำลังสองเนี่ยสามารถที่จะตัดกันได้ ก็เลยได้ ผลลัพธ์ออกมาเป็นเป็น a นั่นเอง อ่า ผลลัพธ์จะออกมาเป็น a นะครับเช่นเดียวกันนะครับหลายคนบอกเอ้ย คุ้นๆว่าเคยเจอเมื่อสักครู่นี้เป็น square root ของอะไรฮะ a ยกกำลังสองด้านในล่ะ เหมือนกันไหม พี่ก็อนุญาตให้ตัดกันได้เช่นเดียวกันแต่มีคำว่าแต่นิดเดียว ผลลัพธ์ออกมาอย่าลืมนะครับมันจะต้องออกมาเป็น absolute a ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ ผลบวกเป็นเป็นเป็นผลบวกของ a นั่นแหละ นะ a ที่ตัวที่เป็นบวกกันนะฮะเพราะฉะนั้นตอบได้เหมือนกันนะครับใช้กลวิธีเหมือนกันแต่ อย่าลืมนะครับต้องเช็ค ด้านในก่อนอายกตัวอย่างยกตัวอย่าง ถ้ายกตัวอย่างเป็นรูท ที่สี่ ของ กำลังสองแบบนี้ จะใส่วงเล็บก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แบบนี้ตอบทันทีเป็นเลขสี่ ประหนึ่งว่า รากกับกำลังได้ตัดกันไปแล้วก็เลยเหลือแค่สี่โอเคไหม แต่ถ้าเกิดเป็น square root ของ ลบสี่ ยกกำลังสองด้านใน แบบนี้ ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องตอบเป็น absolute ของ ลบสี่ซึ่งก็มีค่าเท่ากับสี่อันนี้ก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายอันนึงที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือระมัดระวังและถ้ามันเป็นตัวนี้ล่ะ เป็นตัวนี้ติดลบสี่แล้วยกกำลังสองด้านนอกเป็นไงครับ เรียบร้อยข้อนี้ตอบเลยนะว่า ไม่มี คำตอบที่เป็นจำนวนจริงนะครับ ไม่มีคำตอบที่เป็นจำนวนจริงเพราะว่า ด้านในของเลขสี่นั้น ติดลบ เป็นเครื่องหมายติดลบเพราะนั้นไม่ต้องไปคิดเลยกำลังสองจะตัดอะไรกันไม่ต้อง ดูตรงนี้อย่างเดียวว่าข้างในรูทติดลบ คำตอบไม่มีครับ นะไม่มีนะ โอเคต่อไปข้อที่สาม คุณสมบัติข้อที่สามบอกว่า square root ถ้าเป็น เลขไม่เหมือนกันล่ะ เป็น a คูณกับ square root ของ b ล่ะ ก็สามารถที่จะ รวมได้เหมือนกันนะครับก็กลายเป็น a คูณ b แบบนี้ นะครับซึ่ง root a คูณ b นะครับยกตัวอย่างเช่น เรามีเลขของ square root สอง นะครับ คูณกับ square root ของสาม ผลลัพธ์ออกมาก็แน่นอนน่าจะเป็นเลขอะไรฮะ สองคูณสามมีค่าเท่ากับ square root หกนั่นเอง นะครับในกรณีที่มันสามารถถอด square root ได้ก็ถอดออกมาเนาะถอดไม่ได้ก็ตอบแค่นี้เองนะครับ อ่านี่คือ คุณสมบัติข้อที่สาม ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ เมื่อกี้เป็นคูณไปแล้วต่อไปถ้าเป็นหารบ้างล่ะ หารก็น่าจะได้เหมือนกันไหม ได้เหมือนกันนะครับนะหารก็จะเป็น square root a หารด้วย square root b แบบนี้ แยกกันอยู่ แต่มันสามารถที่จะ รวมกันนะครับ นะขออภัย มันสามารถที่จะรวมกันแบบนี้ได้ a ส่วน b ได้ อ่ายกตัวอย่างเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น รากที่สองของสี่อ่าเป็นแปดแล้วกันนะเป็นแปดหารด้วยรากที่สองของ สอง มีค่าเป็นอะไรครับมีค่าเป็น square root ของ แปดส่วนสองคือยุบรวมเข้าไปได้เลยข้างใน นะครับแล้วเราก็ตัดกันด้านในก็จะเหลืออยู่แค่ square root ของเลขสี่เพราะว่า สองหารแปดได้สี่ครั้งเป็นสี่ส่วนหนึ่งเนาะ นะครับ และรากที่สี่ยังถอดได้อีก เป็นเลขสองเพราะว่าเลขสองคูณกันสองครั้งได้ สี่นั่นเองนะครับแล้วก็ตอบแค่ผลบวกอย่างเดียวเพราะว่าเป็นเครื่องหมาย square root นะครับ ต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้ากับข้อที่หก จะเป็นคุณสมบัติที่ใช้ในการแปลง นะครับ ไม่ให้ส่วนติดรูทนั่นเอง โดยข้อที่ห้าเนี่ยจะเน้นไปที่ ส่วนไม่ติดรูทเป็นตัวเดียวเช่นตัวนี้ครับ อ่าทฤษฎีคือสมมุติว่าเรามีหนึ่งส่วนรูท a เวลาเราทำให้เราคูณด้วย รูท a ส่วนรูท a แบบนี้ มันก็จะได้ รูท a ส่วน a เลย หมายความว่าข้างบนติด root ไม่เป็นไร แต่ข้างล่างคูณกันแล้วออกมาผลออกมาจะต้องไม่ติด root นะครับ ถามว่าจำเป็นต้องทำไหมจำเป็น เพราะว่าในข้อสอบใดๆก็แล้วแต่ choice นะครับ โดยส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจะไม่ติดลบ และอ่ะพี่หยุดนะครับ ส่วนจะไม่ติด root นะครับนะส่วนจะไม่ติด root อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะ สมมติพี่มี หนึ่ง ส่วน square root สองแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องคูณด้วยอะไรครับ เราต้องคูณด้วย root สองส่วนด้วย root สองนี่แบบนี้เลยนะครับมันผลลัพธ์ออกมาก็จะเป็น root สองส่วนด้วย สอง ไปเลย คือไม่ต้องคิดแล้วนะครับ เพราะว่าแต่ตัวนี้ก็อ้างอิงมาจากคุณสมบัติข้อที่หนึ่งไหม ในกรณีที่มันคูณกันเลขเดียวกัน square root เหมือนกัน ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ square root หายไปนั่นเองนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะฮะ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้ส่วนไม่ติด root นั่นเองนะครับ ต่อมาคุณสมบัติข้อที่หกเป็นทำให้ส่วนไม่ติด root เหมือนกัน แต่จะเป็นในลักษณะที่มีตัวเลขที่บวกกันนะครับ ก็คือมีมากกว่าหนึ่งตัวนะพี่จะขอยกตัวอย่างไปเลยเพื่อความง่ายขึ้นนะครับนะเป็นยกตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ เป็น อี เอ็กซ์ หนึ่ง นะ ยกตัวอย่างที่หนึ่งก็คือนะยกตัวอย่างที่หนึ่งในกรณีที่เรามีสมมุติเรามีหนึ่งส่วนด้วยนะครับ square root สามลบ square root สองแบบนี้อ่านะครับ เวลาเราจะทำให้ส่วนไม่ติด root เราจะใช้วิธีการเราเรียกมันว่าการ conjugate หรือการคูณด้วยตัวเลขด้านล่างที่เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นตรงข้ามนั่นเองนะครับ ตัวนี้ตรงเนี้ยเขียนเหมือนกันเลยทั้งสองอัน แต่เปลี่ยนตรงเครื่องหมายนิดนึง จากลบก็กลายเป็นบวก บวกกลายเป็นลบ อันนี้พี่เอาลบมาก่อนนะครับ เพราะนั้นเวลาเราเขียนเราก็เขียนเป็นตัวบวกนั่นเองนะครับ จะเขียนเป็นตัวบวกนั่นเอง ก็จะเป็นสามบวก root สองทั้งบนและล่าง ข้างบนอย่างที่บอกครับ เราไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ข้างบนบางทีอาจจะมีตัวเลขอื่นๆด้วยนะ เราก็คูณกันไปตามปกตินะครับ แต่นี่เป็นเลขหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นคูณเข้าไป มันก็จะกลายเป็น Square root ของเลขสามบวกกับ square root เลขสองถูกไหม ส่วนข้างล่างนะครับ ดูอีกทีนึงนะ นะอันนี้จริงๆแล้วมันจะเข้าสูตรนะครับเราเรียกมันว่าหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง นะครับมันจะไปเข้าสูตรของพหุนามก็คือเรื่องของ นะผลต่างกำลังสองนะครับซึ่งเดี๋ยวจะได้เรียนรายละเอียดใน เรื่องต่อๆไปนะครับนะพี่เอแนะนำก่อนว่าก็ไม่ต้องจำอะไรมากจำแค่ว่าเฮ้ย เราทำแบบนี้ได้แล้วเครื่องหมายเราตรงข้ามกันแล้ว หน้าหน้ากับหลังเหมือนกันแล้วผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือด้านหน้าจะเป็นกำลังสอง คือถ้ามีรูทก็รูทหายเลย แล้วก็ลบด้วยหลังกำลังสองเลย แบบนี้ครับนะเจอกันแบบนี้แล้วไม่ต้องคิดเยอะข้างหน้าปลดรูททิ้ง ข้างหลังปลดรูททิ้งเช่นเดียวกันตรงกลางเชื่อมด้วยติดลบ นะครับ เป็นสูตรเป็นสูตร เพราะนั้นคำตอบก็จะได้ รูทสามบวกรูทสองจริงๆแล้วต้องมีส่วนหนึ่งถูกไหมเพราะว่าสามลบสองก็เป็น หนึ่งแต่ถามว่าต้องเขียนไหมครับไม่ต้องเขียนเพราะว่าเขียนไปก็ นะเขาไม่เขียนกันถูกไหมก็เขียนแค่นี้พอรูทสามบวกรูทสองก็ตอบได้เลย นะครับ อ้าวนี่คือตัวอย่างแบบที่หนึ่ง แล้วถ้าเป็นแบบที่สองนะครับแบบที่สอง จริงๆก็เหมือนกันเลยนะครับก็คือ ถ้ามันเป็น เป็นบวกปะล่ะ เป็นบวกปะล่ะอ่าพี่เปลี่ยนเลขนิดนึงเนาะเป็นห้า บวกรูทสามแล้วกัน จริงๆเหมือนกันเลยนะ อ่ะแต่ทำให้ดูไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจว่าเฮ้ยเออมันทำแบบนี้แหละ เห็นไหมครับพี่เอทำไงพี่เอก็ นะแปลงจากตัวล่างถูกไหมครับก๊อปมาเลยแปลงแค่เฉพาะเครื่องหมายจากบวกเป็นลบแค่นั้นเอง นะครับคูณเข้าไปทั้งบนและ ล่างแบบนี้เห็นไหมฮะเหมือนก๊อปปี้เลยแต่ว่าเราเปลี่ยนแค่ เครื่องหมาย นะครับเปลี่ยนแค่เครื่องหมายบนล่างจะต้องเหมือนกันนี่เราเรียกว่าวิธี conjugate นะครับผลลัพธ์นะข้างบนโอเคข้างบนเป็นเลขหนึ่งสบายๆเราก็ ใส่ไปปกตินะครับ แต่ข้างล่างโอเค ข้างล่างบอกแล้วพี่บอกแล้วไม่ต้องคิดเยอะถูกไหมครับข้างหน้า ข้างหน้าเหมือนกันข้างหลังเหมือนกันเพราะเราบังคับให้เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับเครื่องหมายเป็นบวกเป็นลบไม่ต้องสนใจครับ นะ เอาตัวหน้าปลดรูททิ้ง ตัวหลังปลดรูททิ้งแล้วเชื่อมด้วยติดลบ จบแล้วนะครับจบแล้ว ก็จะกลายเป็น รูท ห้าลบรูทสามหารด้วย สองนั่นเองนี่คือคำตอบของ การ conjugate ก็คือทำให้ส่วนไม่ ติดรูทนั่นเองโดยอันนี้ต้องอาศัย การคูณที่คล่องแคล่วนิดนึงนะครับจะได้ไม่คูณแล้วผิดเนาะ นะครับ